ลูกๆ21ถามว่าชอบให้หนังสือดีๆแก่เพื่อนๆเหมือนเวลาเราได้กินอะไรที่มีประโยชน์และอร่อยๆก็อยากให้คนอื่นได้ชิมบ้าง เตรียมตัวนะไม่อาจอนุมานได้เป็นลักษณะของผู้กล่าวข้อความนี้ ตอบข้อไหนไม่เกี่ยวข้อไหนไม่เกี่ยวตอบ เก่งมากตอบ1ใช้ได้ชอบกินอาหารแปลกๆเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว22ตอบ1 23 2 24 4 25 1 26 4 27 2 28 3 29 1เพราะมันคล้ายๆกันเลยลูก32อ้าวหยุด31แรงดอกจันทั้งโจทย์และช้อย31จำช้อยให้ดีๆลูกตัวเลือกนะคะ จะถามเทคนิคการอธิบาย31ทำเดี๋ยวนี้ลูกเทคนิคมีอะไรบ้างทำเลย โอกาดะเป็นวิธีการรักษาสุขภาพด้วยพลังธรรมชาติชำระล้างทั้งร่างกายและจิตใจมีหลายวิธีนะเช่นศิลปะบำบัดบริโภคอาหารที่ปรุงจากผลิตภัณฑ์เกษตรธรรมชาติออกกำลังกายตามวิธีที่กำหนดข้อต่อไปนี้เนี่ยข้อความในนี้ใช้วิธีการใดอธิบายตอบ ฮะ ขึ้นต้นคำว่าเป็นโอกาดะเป็นอะไรตึ๊ดๆๆๆนี่แหละคือนิยามตอบข้อ ให้ตัวอย่างด้วยลูกตอบข้อ1นะคะจำตัวเลือกให้ดีๆนะเรื่องนี้ พรรณนาโวหาร32ลูกขึ้นกระดาน พรรณนาโวหาร คือ4วอแหวนเทคนิคการจำ ให้จำสูตร4วอแหวนไว้ พรรณนาให้จำ4วอแหวนวอแหวนอะไรต่อไปนี้เข้าข่ายพรรณนามั่งหนูต้องเจอวิเศษลูกคำวิเศษ วิจิตรภาษาที่สวยวิลิศสมาลาภาษาในกวี แล้วก็เวอร์เวอร์ วิเศษวิจิตรวิลิศเวอร์เวอร์ท่องไว้วิเศษวิจิตรวิลิศเวอร์เวอร์ท่องไว้ลูกวิเศษวิจิตรวิลิศ เวอร์เวอร์สี่วอแหวนวอแหวนต่อไปนี้เป็นพรรณนาจำหลักไว้ลูกไม่มีการดำเนินเรื่องนะ พรรณนาจะไม่มีการดำเนินเรื่องลูกไม่มีดำเนินเรื่อง วิเศษวิจิตรวิริศเวอร์เวอร์อ้าวหาไป4วอแหวน32ทำไป ข้อไหนเป็นพรรณนาโวหารลูก32พรรณนาโวหารคือข้อ เก่งมากภาษาตรงไหนลูกม่านแสงสุดท้ายของดวงตะวัน มองหน้าครูลี่ ม่านแสงสุดท้ายของตะวัน เราจะเรียกว่าอะไรดี ภาษาแบบธรรมดาชาวบ้านอ่ะ ภาษากวีเห็นไหมม่านแสงสุดท้ายของตะวันชาวบ้านเรียกว่า เย็นแล้วจบง่ายๆเย็นแล้วนะ คนทอดแห ยืนเป็นเงาดำทะมึนนะเงาดำทะมึนอยู่ริมชายน้ำขีดคำว่าดำทะมึนเห็นไหมอย่างเงี้ยเป็นคำวิเศษขยายอย่างเงี้ยเขาเรียกพรรณนาลูกตอบข้อ3กำกวมแปลว่าอะไรจดสูตรแปลได้หลายความหมาย กำกวมแปลว่าแปลได้หลายความหมาย ลูกจ๋า กำกวมแปลว่าแปลได้หลายความหมายมองหน้าครู กำกวมคือแปลได้หลายความหมายนะสาเหตุที่กำกวมเพราะอะไรหนึ่ง คำนั้นเองแปลได้สองความหมาย กำกวมแปลได้หลายความหมายใช่ไหมเพราะเกิดจากคำมันแปลได้สองความหมาย สองวางส่วนขยายผิดที่ หนึ่งคำนั้นเองแปลได้หลายความหมายสองวางส่วนขยายผิดที่ สามเว้นวรรคตอนผิด เว้นวรรคตอนผิด เว้นวรรคตอนผิดนะอันที่สาม อ้าวเลือกมา33 1กับ2ทำไปใครกำกวม1กับ2ควานช้างเล่าว่าช้างของเขาเหยียบแก้วแตก ตำรวจสอบสวนหาคนร้ายลอบวางระเบิดใครใช้คำกำกวมตอบ1ตรงไหนลูก เหยียบแก้วแตก <laughs> เหยียบแก้วแตกนี่หมายความว่า ไปเหยียบแก้วที่แตกแล้วหรือ เหยียบจนแก้วแตกเข้าใจยังในกำกวมตอบ1อันนี้ไม่ยาก ผิดความหมาย ข้อนี้ตอบ1ลูกอันนี้ไม่ยากผ่านไปไปดู35สะกดคำให้หนูไปท่องไปอ่านหนังสือนะเกี่ยวกับคำถูกคำผิดนะใครสะกดไหนเราเช็คม.6 เด้อยู่ม.6 ผ่านชีวิตมา18ปี17ปีแล้วเนี่ยต้องเห็นศัพท์มาเป็นพันๆหมื่นๆตัวแล้วใครสะกดถูกทุกคำทำเลย35เมื่อกี้34ตอบ1ใครสะกดถูกทุกคำลองดูสิ บนกระดานลูก35แล้วข้อ35ใครสะกดถูกหมด ข้อ4เหรอลูกถูกต้องเก่งมากข้อ1ใครแก้ผิดดิผิดตรงไหนลูก อุดมการณ์ต้องใส่อะไรคะ ใส่นอนเนนอะไรอีกลูก อุดม การใส่นอนเนน ใครบอกกาลัน ขอบคุณอีกครั้งค่ะที่จัดโครงการดีๆอย่างนี้ให้เยาวชนไทย พระเจ้าจะจบม.6 แล้วใครสอนว่ากาลันเนี่ยเขาเรียกว่าทันทคาต เอาอ๋อ ไอ้นอนเนนเนี่ยไม่ออกเสียงมันตายแล้วนอนเนนตายแล้วเขาเรียกว่ากาลัน กาลันคือตัวอักษรที่ตายแล้ว จีบได้อะเข้าใจป่ะแฟนฉันตายแล้วอะ ไม่เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนอนเนนไม่ออกเสียงตายแล้วเป็นศพที่ตายแล้วเพราะโดนใครฆ่า บนหัวมันมีใครฆ่าเจาะหัวมันอยู่ ทันทคาตและบางทีการันน่ะเป็น2ตัวก็ได้นะเช่นเมื่อวานนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันพุธใช่ไหมลูก วันซืน วันจันทร์ถามว่าอะไรคือการัน ทอทหารรอเรือเป็นการันแต่บนหัวรอเรือคือทันตคาตเรียกให้ถูกต้อง นะจำไว้นะ นอนเนนทันตคาตข้อ2อะไรผิดคะลูก อุปการะคุณไม่ใช่ถูกแล้วลูก กิจจะลักษณะกิจจะเขียนยังไงกิจจะ จอจานอีกตัวหนึ่งเพิ่มและใส่สระอะด้วยลูกกิจจะลักษณะให้เพิ่มจอจานสระอะ กิจจะลักษณะ กิจจะลักษณะ ใครที่เรียนไม่ทันไปดูย้อนหลังนั้นนะลูกนะไป search ไปดูอะไรย้อนหลังเอาเองนะลูกนะข้อที่3วัชพืชเขียนไงลูกผิดชอช้างตัวเดียวพอ36มองหน้าครู มองหน้าครูแปลว่าสำคัญเต็มตัวเนาะ นี่เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะลูกนะต้องตั้งใจดีๆนะคุณครูจะเทหมดแล้วนะความรู้ที่มีให้นะพยายามเอาให้มากที่สุด ประกาศ บรรยายให้ข้อมูล3เรื่องนี้ลูกจด การประกาศการบรรยายการให้ข้อมูลใช้หลักเดียวกัน เขียนตามครู ใช้หลัก 4W 4 ครูขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะ เพราะมันจำง่ายเทคนิคการจำข้อนี้ใช้ภาษาอังกฤษ 4W จะเป็นเรื่องประกาศบรรยายโวหารและให้ข้อมูล 4W มันง่ายๆลูก Who what when where Who what when where จำไว้ลูก Who คือใคร what คืออะไร when เมื่อไหร่ where ที่ไหน Who what when where สี่เรื่องนี้ 4W ใช้กับประกาศบรรยายโวหาร แล้วก็ให้ข้อมูล ลองตอบใช้หลักอันนี้ลูก วนอยู่แค่นี้ Who what when where อ้าว36 ประกาศในข้อต่อไปนี้ขาดความชัดเจนเรื่องอะไร Who what when where นะ ลองดูซิเชิญเที่ยวชม ทุ่งแสลงหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงต้นฤดูฝนทุ่งหญ้าจะเขียวขจีสวยที่สุดในเมืองไทย มีดอกกระเจียวขาว นับหมื่นดอกชูช่อรับฝน ขี่จักรยานชมทิวทัศน์โดยรอบเวลาที่จะเหมาะชมความสวยงามคือ 7 นาฬิกา สอบถามข้อมูลที่ตรงนี้หนูว่าขาดอะไรลูกฮะเก่งมากขาดเวลาช่วงวันไหนวันไหนใช่ไหมลูกเนาะขาดเวนเก่งมากตอบข้อ 1 โครงสร้างเหตุผลมองหน้าครู เดี๋ยวเต็มตัวจดนะ โครงสร้างเหตุผลก็มีอยู่2อย่าง เหมือนน้ำอ่ะเกิดจากอะไรลูก H2O ใช่ไหมมี S2O1 นี่เก่งเคมีอีกนะ โครงสร้างเหตุผลมี2อย่างพออย่างละ1เท่ากันคือสาเหตุแล้วก็ผลลัพธ์จด แต่เวลาข้อสอบไม่ได้ใช้คำนี้นะ สาเหตุเขาจะใช้คำว่าข้อหนับหนุน ข้อสนับสนุน ผลลัพธ์จะเรียกว่าข้อสรุป ผลลัพธ์เรียกว่าข้อสรุป หนูจำหลักง่ายๆ ข้อสนับสนุนจะต้องเกิดก่อน ผลลัพธ์เกิดข้อสรุปเกิดทีหลังจำเหตุการณ์เกิดก่อนเกิดหลังไว้ ข้อสนับสนุนจะต้องเกิดก่อนมาก่อน แล้วข้อสรุปจะเกิดที่หลังนะคะทำไมกลุ่มนี้มาช้าลูก รถติดไอ้ที่นั่งอยู่รถก็ติดใช่ไหมลูก หนูจด ข้อหนับหนุนจะต้องมาก่อน ข้อสรุปมาทีหลังนะจำไว้ลูกจำหลักเกิดก่อนเกิดหลังอ่ะข้อเข่าเป็นข้อที่มีการเคลื่อนไหวมาก แบ่งครึ่ง ตัดหนึ่งท่อนและแบ่งเอาปากกาแบ่งครึ่งลูก ต้องรับน้ำหนักตัวของเราในกิจวัตรประจำวันและกิจกรรมต่างๆ รับน้ำหนักตัวของเราแบ่งครึ่ง และสุดท้ายบอกว่าข้อเข่ามีโอกาสที่จะเกิดการเสื่อมได้มากข้ออื่นๆ สุดท้ายไม่ต้องแบ่งแล้วลูก มี3ท่อน หนูว่าอะไรเกิดหลังสุดล่ะ โอ้ มันเคลื่อนไหวมาก แล้วน้ำหนักตัวเยอะอย่างเช่นครูลิลลี่เนี่ยต้องเสื่อมกว่าคนอื่นเร็วกว่าปกติ เคลื่อนไหวมากน้ำหนักตัวเยอะและสุดท้ายบอกว่าคุณไม่น่าพูดคำว่าสุดท้ายเลย แล้วอีกท่อนสุดท้ายบอกว่าโอกาสจะเสื่อมได้มากกว่าข้ออื่นๆอะไรน่าจะเป็นข้อสรุปล่ะลูก เบอร์ท่อนไหนเป็นข้อสรุปล่ะ ท่อนสุดท้ายเป็นข้อสรุปใช่ตอบข้อไหนดี และไอ้สองท่อนแรกคืออะไร ข้อสนับสนุนที่จะทำให้ข้อเข่ามันเสื่อมได้ไว ถูกไหมสองท่อนแรกเป็นข้อสนับสนุนก็เป็นสาเหตุถูกไหมลูกที่จะทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้ไวมันเหมือนกันเลยลูกนะฮะตอบข้อ2 38วิธีการใช้เหตุผล ต่างกับข้ออื่นจดวิธีทำ ดูแค่ว่าอะไรมาก่อนมาหลังระหว่างสาเหตุกับผลลัพธ์จด ดูแค่ว่าอะไรมาก่อนมาหลังระหว่างสาเหตุกับผลลัพธ์ ข้อ 1 ความรู้เรื่องโภชนาการมีความจำเป็นต่อชีวิตคนเราในปัจจุบันมากความรู้เรื่องโภชนาการจำเป็นมากต่อคนเราปัจจุบันนะ การดำรงชีวิตสมัยใหม่ทำให้คนไทยกินอาหารไม่มีประโยชน์ หนูว่าเอาอะไรขึ้นต้นระหว่างสาเหตุกับผลลัพธ์ เอาผลลัพธ์ขึ้นต้น ข้อ 2 โปรตีนเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อคนเรา เป็นองค์ประกอบหลักของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายระหว่างจำเป็นมากต่อคนเราเนี่ยโปรตีนกับมันเป็นองค์ประกอบหลักของทุกเซลล์อะไรข้างหน้าประโยคหน้าจะเป็นสาเหตุหรือผลลัพธ์ ผลลัพธ์มันจำเป็นเพราะสาเหตุมันมาก่อนคือมันเป็นองค์ประกอบของเซลล์ทุกเซลล์ ประโยคนี้ขึ้นต้นด้วยผลลัพธ์2ข้อแล้วนะผลลัพธ์ขึ้นต้นทำที่3กับ4ใครใช้การวางเหตุผลไม่เหมือนชาวบ้าน2ข้อมันเอาผลลัพธ์ขึ้นต้น ตอบข้อ 4 เก่งมากลูกเอาสาเหตุขึ้นต้นนะคะ ต่อไป39เฉลยอันนี้ไม่ยากนะ คุณจะเอาบางข้อเลือกข้อ39ตอบ1ลูก40หยุดมองครูลี่40หยุด ประเด็นโต้แย้งมองครู เล่นละครหน่อยนะในหอประชุมทั้งหมดเล่นละครกับครูหน่อย นี่วันอะไรเดี๋ยววันนี้วันอะไรอ่ะ เฮ้ยหนู เล่นละครหน่อยดิ นักเรียนวันนี้วันอะไรเนี่ย อังคารไม่ใช่เหรอ อังคาร ฉันบอกว่าอังคาร อังคาร นี่เรากำลังเถียงกันเรื่องอะไร เรื่องวันนี้วันอะไร นั่นแหละคือประเด็นโต้แย้งหัวข้อที่ครูกับนักเรียนกำลังโต้แย้งกันอยู่คือประเด็นโต้แย้งเขาเรียกว่าหัวข้อที่กำลัง เถียงกันอยู่ มักอยู่ในรูปประโยคคำถาม จดประเด็นโต้แย้งหัวข้อที่กำลังเถียงกันอยู่หัวข้อเถียงกันอยู่มักอยู่ในรูปประโยคคำถาม นักเรียนรู้ไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟังพักผ่อนสมองแป๊บหนึ่ง วันนี้ใน7วันเนี่ยวันพุธเป็นวันอันตรายสำหรับผู้หญิง ผู้หญิงกลัวที่สุดคือวันพุธ กลัวกูกลัวผู้หญิงทั้งโลกนะ กลัวอะไรรู้ไหมวันพุธเนี่ยกับผู้หญิง กลัวว่าพุธเป็นตั๋ว กลัวพุธเป็นตั๋วลูก โอ้โหมุกนี้เหรอว่า แปลออกไหมเนี่ย ฮะ อะไรนะ ทีมงาน ถ้าข้อสอบออก เขาเรียกว่าการเล่นคำผวนใช่ไหม คำผวนเนี่ยข้อสอบเคยถามอยู่ปีหนึ่งนะเขาชื่ออะไรรู้ไหม ชื่อการสับ เสียงสระและพยัญชนะ จด คำผวนถ้าเขาออกข้อสอบนะ เขาเรียกว่าการสับเสียงสระและพยัญชนะ ประเด็นโต้แย้งวันนี้อ๋อวันนี้วันพุธนี่เองครูก็เถียงกันนักเรียนว่าเอ้ยวันนี้วันอะไรกันแน่หัวข้อที่กำลังเถียงกันอยู่มักอยู่ในรูปประโยคคำถามนะ40อ้าวประเด็นโต้แย้งผู้เขียน คนนี้กำลังโต้แย้งกับใครเรื่องอะไรดี กรมทางหลวงดำเนินการขยายถนนเป็นเส้นทางเชื่อมต่ออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช้งบประมาณกว่า69ล้านบาทเพื่อลดความคับคั่งของจราจรในวันหยุดแต่ การตัดถนนนอกจากจะส่งผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วยังกระทบต่อความเป็นมรดกโลกของเขาใหญ่ด้วย แสดงว่าคนแต่งอยาก ให้ทำถนนไหม ไม่อยากเนาะ ลองดูซิ ทำถนนมันก็ เชื่อมไปเขาใหญ่ ลดความคับคั่งการจราจรใช้เงิน69ล้านบาทเอง ตัดถนนช่วงนี้จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ และความเป็นมรดกโลกด้วยถามว่าประเด็นโต้แย้งนี่คืออะไร1กับ4อ้าว1กับ4ตอบมา1กับ4เลือกมา ทางบ้านเลือกอะไรลูก4ใช้ได้ลูก ทัศนะเงยหน้ามานี่ออกข้อสอบทุกปีและแน่นอนนะตัวเก่งที่สุดทัศนะคือความคิดเห็นตรงข้ามกับคำนี้ลูกใครรู้มั่งตรงข้ามกับข้อเท็จจริง ทัศนะคือมุมมองความคิดเห็น ตรงข้ามกับข้อเท็จจริง เด็กในหอประชุมแห่งนี้ น่ารักเนอะ นี่คือความจริงหรือทัศนะ ความจริง ครูลิลลี่เนี่ยน่ารักเนอะนี่คือทัศนะหรือความจริง เอ๊ะเราแค่เปลี่ยนประธานนะลูก ลูกนี่ตลกนะคะ เอาดีเข้าตัวเอาช่วยผู้อื่นนะฮะ อ้าวทัศนะทั้งคู่ลูกคือมุมมอง เข้าใจป่ะความจริงคือสิ่งที่ปรากฏเช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นเรื่องการเกษตรกรรมของประเทศเนี่ยคือความจริงเข้าใจป่ะ เกษตรศาสตร์น่าอยู่เกษตรศาสตร์ร่มรื่นอย่างนี้เป็นทัศนะ ฉะนั้นมี3อย่างลักษณะทัศนะเงยหน้ามานี่3อย่างนี้คืออะไรลูก1เดา2ประเมิน3แนะนำจด เดาประเมินแนะนำ เอาภาษาง่ายๆฟังง่ายๆรู้เรื่องง่ายๆตรงๆทัศนะมุมมองก็มี3อย่างเดาประเมินแล้วก็แนะนำ นักเรียนที่มาช้าในวันนี้คุณครูว่าคงรถติดแล้วก็ฝนตก นี่คือสิ่งที่คุณครูอะไรฮะ เดา โอ้ พี่คนนี้ทำไมร้องเพลงเพราะอย่างเงี้ยพี่ม.6 ปลื้มอ่ะชอบร้องเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม เนี่ยคือการประเมิน นักเรียนควรจะสระผมวันละ2 ครั้งนะเช้าเย็น แนะนำเพราะกลัวจะเห่ากินหัวลูกนะฮะ แนะนำนู่นนี่นั่นว่ากันไปอ้าว ทัศนะจดสูตรคุณครูลี่มีกุญแจมองไหมอะไรเป็นทัศนะมี มองครูลี่ คำต่อไปนี้เป็นกุญแจให้รู้ว่าประโยคนี้ทัศนะแน่ๆ คงควรน่าอาจพึง คงควรน่าอาจพึง หน้าเขียนแบบนอหนูนะลูกนอหนูไม่เอก คงควรน่าอาจพึง คง ควรน่าอาจพึง คูณด้วยจะหรือไม่ต้องคูณก็ได้ จำไว้นะคงควรน่าอาจพึงคูณด้วยคำว่าจะ เช่นคงจะควรจะน่าจะอาจจะพึงจะ จะมีควร นะ คงควรน่าอาจพึงคูณด้วยจะจะมีจะหรือไม่จะก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งลูกว่า ตระกูลว่า เจอว่าต่อไปนี้อะไรบ้างลูกว่า อะไรบ้างคิดว่าเห็นว่าสรุปว่ามีมติว่าเข้าใจไหมฉันคิดว่าฉันเห็นว่าสรุปว่ามีมติว่าพวกนี้คือทัศนะหมดเลยลูกจด ตัวเก่งคือจะมีใส่ว่าหรือไม่ใส่ก็ได้นะ หรือจะมีพวกคงควรน่าอาจพึงบนกระดาน อ้าว ให้เลือก1กับ3 41ตอบ1กับ3ส่งคุณครูลิลลี่มา1กับ3เชิญเลือกเลยลูก3ตรงไหนทัศนะ การชมฟุตบอลโลกให้สนุกไม่ทำลายสุขภาพอาจเลือกดูให้เหมาะกับเวลาที่ทำงานหรือเลือกดูแค่คู่เด่นๆเท่านั้นตรงไหนคะลูก อาจเก่งมาก42ตอบ3ลูก ผ่านเลยนะโน้มน้าวใจ อาจจำไว้คือใครลูก43มองครู โน้มน้าวแปลว่าอะไร ชวนหรือเปลี่ยนความคิดจำไว้นะเป็นการชวนการเปลี่ยนความคิด โน้มน้าวใจตกลงทางยังบอกว่าไงนะเป็นการชวนหรือการเปลี่ยน ชวนก็ได้หรือการเปลี่ยน ความคิดของเขาก็ได้ ไม่ได้ใช้กลวิธีใดในการโน้มน้าวใจ ฝาครอบกระบะอเนกประสงค์พรีมาเท่เบาทนยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทยถามว่าไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรลูก ไม่ได้ใช้อะไร คนนี้เก่งนะลูกนะหลายข้อตอบถูกโรงเรียนอะไรคะเนี่ย ฮะ สวนกุหลาบไหนลูก สวนกุหลาบนนท์โอเคลูก ใช้ได้นะเก่งตอบข้อ2ลูกมีน้ำหนักเหตุผลเข้าใจป่ะไม่เห็นบอกมีน้ำหนักเลย นะเหตุผลหนักแน่นอุ้ยไม่จริงตอบข้อ2 44ไม่ใช่ประโยคมองหน้าครู ไม่ใช่ประโยคแล้วมันคืออะไรดิฉันอยากถามท่านประธานว่า ไม่ใช่ประโยคคืออะไรคะ วลีเก่งมากลูก หรือกลุ่มคำจดหรือประโยคไม่สมบูรณ์ข้อสอบ O-NET มี3ชื่อ ประโยคไม่สมบูรณ์วลีแล้วก็กลุ่มคำจดลงไปมี3ชื่อออกข้อสอบ มีเพลงลอยกระทง อยู่เพลงที่หนูเคยคุ้นหู คุณครูถามว่าครูจะร้องอยู่4ท่อนท่อนไหนไม่ใช่ประโยคเตรียมตัวนะ ฟังดีๆนะคุณผู้ชมทางบ้านคะ คุณกำลังเข้าสู่บริการไม่ใช่นะคะ คุณกำลังเรียนภาษาไทยกับคุณครู รินรี เพลงลอยกระทงท่อนไหนไม่ใช่ประโยคเตรียมตัวนะ วันดูนิ้วครู1นิ้วคือ1ท่อนนะ มองคุณครูลูกบัตร200 บาท วันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง4ท่อนใครไม่ใช่ประโยคบอกครูลี่มา ท่อน2อ่ะลูก แกเอ้ยท่อน2อ่ะน้ำนองเต็มตลิ่งเนี่ยคือประโยคแล้วลูกเอ้ยน้ำทำกริยานอง วันเพ็ญเดือน12อันนี้แหละไม่ใช่ประโยคเพราะขาดกริยา น้ำนองเต็มตลิ่งนี่ผ่านนะประโยคเลยนะ แล้วไงต่อวะ เราทั้งหลายชายหญิงนี่ก็ไม่ใช่ประโยคเพราะมันเป็นประธานขาดกริยา สนุกกันจริงวันลอยกระทง ก็ไม่ใช่ประโยคเพราะมันเป็นกริยาขึ้นต้นมันขาดประธานมันไม่รู้ว่าใครสนุกเข้าใจยัง ฉะนั้นประโยคต้องสมบูรณ์แบบทั้งภาคประธานและภาคแสดง ตอบข้อ1หรือ3ไม่ใช่ประโยคอ่านไปใครไม่ใช่ประโยค1หรือ3ลูก3เก่งมากศักยภาพขององค์การบริหารส่วนตำบลในการเข้าถึงความต้องการของประชาชน ขีดเส้นใต้ในการเข้าถึงความต้องการของประชาชนขยายคำว่าศักยภาพขององค์การบริหารส่วนตำบลอบต.ขาดกริยาแท้ลูกตอบข้อ3ลูก เอางี้คุณครูจะขอเวลาเรามีจำกัดเหลือประมาณกี่นาทีคะ20 นาทีนะคุณครูขอข้ามข้อก่อนอย่าเพิ่งเฉลยนะเอาข้อที่แบบว่า สำคัญและแรงๆนะ49เชิญค่ะ อีกประมาณ10นาทีลูกนะคะ จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษคุณครูสมศรีนะคะ ส่วนเช้านี้ภาษาไทยคุณครูสมชายนะคะ ไอ้กลุ่มนี้ไม่กล้าเปรี้ยวใส่ครูเลยเนาะรู้ว่าบทการลงโทษคืออะไร ถ้าขืนเปรี้ยวโดนขึ้นเวทีนะ ปาบอกว่าผมเข็ดแล้วเนาะ อ้าว49พาดหัวข่าวในข้อใดไม่ได้แสดงความคิดเห็นของผู้เขียน ไม่ได้แสดงความคิดเห็นผู้เขียนไม่ได้แสดง เอ๊ะความคิดเห็นมันมี3แบบอะไรบ้างนะลูกนะคือ เดา ประเมินแล้วก็แนะนำ ตอบข้อไหนไม่แสดงความคิดเห็นผู้เขียนตอบ4อย่างข้อ1ดูออกไหมตรงไหนที่แสดงความคิดเห็นลูก แสบโอ้โหโจรแสบแล้วอะไรอีกคะลูก ดังคำว่าดังชื่อดังข้อ2แต่งหล่อข้อ3เจ๋ง ข้อ4ไม่มีลูกตอบ4ไงฮะ53จะเริ่มเป็นหลักภาษาแล้วลูกช่วงนี้ จำนวนพยางค์คำนี้อ่านว่าไงเนี่ยจำนวนพยางค์เท่ากับคำนี้อ่านว่ายังไงคำนี้ เอางี้53 54 55 56 4ข้อนี้ออกแน่ๆ55ไม่แน่55ไม่เน้นลูก53 54 56ดอกจัน10ดอกแรงทำเดี๋ยวนี้4คะแนนติดกันเลยลูก53 54 56 55ไม่เน้นนะฮะคุณเน้น53 54 56ทำเองเลยลูกเชิญดูซิ4คะแนนได้กี่คะแนนเชิญค่ะ53ตอบพันธกรณีอ่านกี่พยางค์ลูกพันธ กรณี5ตอบตรงกับข้อไหนลูก4ไม่ใช่3ไม่ใช่2หมดแล้วลูกนะเหลือ1ค่ะ1เทวนาคลีคลี นิมมานรดีสตบริพันธ์คำตาย54จำไว้ลูก เดี๋ยวก่อน ก่อนจะจบในวันนี้คุณครูจะ ใครจะติดตามคุณครูใน Facebook Instagram ถ้าเล่นอยู่ คุณครูจะใส่ความรู้ทุกวันใน Instagram แล้วก็ Facebook ขึ้นต่างๆเรื่องคำศัพท์เรื่องสอนภาษาสอนหลายๆอย่างในชีวิตของลูก ใครติดตาม IG ก็กดเขียนลงไปลูกครูลิลลี่ถ้า Facebook ก็คือภาษาไทยครูลิลลี่นะจดไว้ลูก นะทางบ้านนะครับเข้าไปคุยกันในวันนี้นะคุณครูจะขึ้นรูปตอนทุ่มหนึ่งอะเนาะวันนี้ รูปพวกเราแล้วเข้าไปคุยกับคุณครูได้แล้วไปอ่านย้อนหลังเองนะ IG ความรู้ที่คุณครูใส่ให้นะคุณครูคงสอนหนูนานกว่านี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วคุณครูก็ให้ความรู้ทางสื่อที่คุณครูมีในมือคือ IG Instagram คือครูลิลลี่กับ Facebook ไปอ่านเองนะในแฟนเพจนะคะความรู้ที่มอบให้อันนี้ Facebook จะใช้ภาษาไทยลูก อ้าวคำตายจดสูตรนี้ลูก เอาตัวสะกดเป็นหลักดูตัวสะกดเป็นหลัก จะดูเป็นหรือตายอย่าดูสระเอาตัวสะกดก่อน ตัวสะกดเป็นหลักดูตัวสะกด